สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะวันนี้เสนอนะคะเสนออัญมณีขาวค่ะ และหลายคนก็คงจะ คุ้นเคยเนาะพวกตระกูลอัญมณีมีอัญมณีแดงอัญมณีขาวแล้วก็อัญมณีต่างๆนะจ๊ะเป็นตระกูลอโกนิมานะจ๊ะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้พี่อังทำขายนะคะกระถางละ35 บาทเอง แต่วันนี้ก็จะมาทำไปด้วยกันนะคะ ลำต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นเง่านะคะออกมาแทงออกมาแบบนี้เลยนะจ๊ะ แทงออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ลักษณะใบนะคะด้านหลังเขาก็จะเป็นลาย เหมือนหน้าด้านหน้าเลยนะจ๊ะ ลายไม่ต่างกันเหมือนต้นไม้อื่นนะจ๊ะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คืออัญมณีขาวนะคะก็สวยนะคะสวยไปอีกแบบใบเขาจะงุ้มๆเวลาเขาอายุมากใบเขาจะงุ้มๆหน่อยนะคะแล้วก็แตกแล้วเวลาเป็นแล้วจะเป็นทรงพุ่มเหมือนรูปหัวใจนะคะ เสริมความก้าวหน้าสติปัญญานะจ๊ะความหมายของเขาดีมากๆสว่างไสวในการดำเนินชีวิตที่สำคัญที่พี่อังชอบก็คือเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะต่อไปไม่รู้ว่าอากาศบ้านเราจะเป็นยังไงปลูกต้นไม้ฟอกอากาศไว้เยอะๆเนาะ ชอบลำไรนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตเทนะคะขออนุญาตเทข้างล่างนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมัน จะมอมแมมเนาะ ถ้ามีเชื้อรามีอะไรต่ออะไรนะคะเอาน้ำปูนใสราดได้นะจ๊ะ น้ำปูนใสนะ อาหารบางคนก็จะเอาพวก นมพวกน้ำซักข้าวอะไรต่ออะไรพี่อังว่าใช้ปุ๋ยละลายช้าก็โอเคแล้วนะ เลาะๆนะคะถ้าใบไหนไม่สวยเราก็เอาออกเลยนะคะแบบใบช้ำๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องไปเสียดายนะ ชอบแดดครึ่งวันแต่จริงๆพี่อังว่าเอาเป็นลำไรดีกว่าไม่ต้องไปครึ่งวันอะไรตามสูตรของเขานะคะ แล้วก็ชอบน้ำนะจ๊ะน้ำแต่ไม่ให้ขังนะเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นดินร่วนนะคะชอบความหมายเขานะคะ ถ้ามีดอกก็จะ แหมสายมูไม่ใช่ค่ะขอโทษทีถ้ามีดอกจะทำให้เรามีโชค แล้วแต่นะคะอันนี้คือแล้วแต่เนาะลายเห็นไหมคะพี่อังดูในกล้องนี่คือสวยเนาะ เดี๋ยวเราลองมาใส่กระถางกันนะคะพี่อังจะลองใส่ ต้นหนึ่งก่อนนะ ก็จะปลูกประมาณนี้รากนี้คือจะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะจ๊ะไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเยอะมากจริงๆพี่อังแนะนำให้ตัดรากฝอยนะ รากฝอยพวกนี้ค่ะตัดออกเลยนะแต่ถ้าเป็นรากใหญ่ๆรากเส้นใหญ่ของเขาก็เอาไว้ก่อนก็ได้นะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะออกน้องให้เราอีกเยอะแยะมากมายนะ นี่จ้ะ ดินร่วนนะจ๊ะใช้ดินร่วนใช้น้ำปานกลางแดดลำไรแค่นั้นเองเป็นไม้มงคล ที่น่าปลูกเพราะว่าเขาจะให้แต่ถ้าเป็นกระถางสีน้ำตาลพี่อังว่าน่าจะสวยกว่าเนาะเพราะว่ามันจะตัด กับใบนะคะเพราะอันนี้มันก็จะเด่น เนาะแล้วแต่คนชอบเนาะ นี่จ้ะก็ประมาณนี้แหละค่ะเพราะพี่อังเตรียมดินไว้แล้วเนาะไม่อยากทำคลิปยาวเกินกลัว คนดูบ่น <laughs> เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะนี่จ้ะตั้งใจทำนะพี่อังตั้งใจทำจริงๆค่ะ ยุ่งก็ยุ่งงานก็เยอะงานไร่งานสวน <laughs> งานสวนของเขาค่ะไม่ใช่ของเรานี่จ้ะ อัญมณีขาวนะคะถ้าแดงมันก็จะเป็นแดงๆที่พี่อังเคยทำคลิปไปนะคะแต่มันก็ไม่แดงมันอยู่ที่การบำรุงแล้วก็ปุ๋ยเนาะอันนี้ก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะจ๊ะ แบบนี้นะก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้า สัก 2-3 เดือนเราค่อยมาเติมอีกทีแล้วก็เอาน้ำหมักที่เราหมักไว้สูตรน้ำหมักก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ก็ นี่จ้ะ อัญมณีไม้ฟอกอากาศ กับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะฝากกดติดตามช่องให้พี่อังด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ